ตัวอักษร
ตัวอักษร
ในภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
มี ยี่สิบหก ตัว
มี
ครูผาพูดกันเพื่อน A N มด
A N มด
B bird นก
B bird นก
C cat แมว
C cat แมว
D dog สุนัข
D dog สุนัข
E elephant ช้าง
E elephant ช้าง
F fish ปลา
F fish ปลา
G giraffe ยีราฟ
ยีราฟยีราฟ
H hen แม่ไก่
H แม่ไก่
I ice cream ไอศครีม
I กับ I กับ
J jug เหยือก
J duck เหยือก
K kite ว่าว
K kite
L lion สิงโต
I ลสิงโต
M monkey ลิง
M monkey ลิง
N nest รังนก
N nest รังนก
O owl นกฮูก
O owl นกฮูก
P pig หมู
P pig หมู
Q queen พระราชินี
R
R rabbit กระต่าย
R กระต่าย
S sheep แกะ
S แกะ
T tiger เสือ
S tiger เสือ
U umbrella
U umbrella
ร่ม
ร่ม
V violin ไวโอลิน
V violin
W whale ปลาวาฬ
W
X
X
xylophone
ไซโลโฟน
ระนาด
ระนาด
อ่านตามคุณครูสิคะ Y
Y
Yak
Yak
จามรี
จามรี
Z
Z
zebra
zebra
ม้าลาย
ม้าลาย
Sunday วันอาทิตย์
Sunday วันอาทิตย์
Monday วันจันทร์
Monday วันจันทร์
Tuesday วันอังคาร
Tuesday วันอังคาร
Wednesday วันพุธ
Wednesday วันพุธ
Thursday วันพฤหัสบดี
Thursday วันพฤหัสบดี
Friday วันศุกร์
Friday วันศุกร์
Saturday วันเสาร์
Saturday วันเสาร์
Red สีแดง
Red สีแดง
Yellow สีเหลือง
สีเหลือง
Pink สีชมพู
สีชมพู
Green สีเขียว
สีเขียว
Orange สีส้ม
Orange สีส้ม
Sky blue สีฟ้า
สีฟ้า
Purple สีม่วง
สีม่วง
อ่ะตบมือตัวเองหน่อยค่ะ